อุ้ยตัวอะไรทำดิ นก มาลง มาลง อี อีอี มาลงไว้มาใครลงวะ มาใครลงวะ มาใครลง นอนตักแดดดูเขานอน สบายเลย สบายเลย ตูด มาลง บ้าไปเถอะกลับบ้านเถอะ บ้านเถอะทำลี มาดูแห้งมีแต่เขามันเข้ามันเคี้ยวอยู่นั่นน่าจะเป็นปลายาง เคี้ยวเป็นปลายาง ดูขนอน ดูขนอน เดี๋ยวดูตะวัน ถ่ายไม่ได้สงสัยจะ แดดส่อง ไก่มันหากินไก่จริงดูดิ ไก่ กลัวจะถูก หากินอยู่ฝั่งนี้ไปกลับบ้านเถอะ ไปเปล่าวะ ไป ไป มาเร็ว เร็ว ไป เอา ไก่เติก เปล่าทำ เปล่าทำอะไรก็หากินไปสิ น้ำลีก็นอนเฉยๆป่ะ กลับบ้านเนี่ยน้ำลีป่ะ ไปคลิปนี้ก็แค่นี้แหละสวัสดีจ้า